Only you, only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ ขโมยหัวใจฉันตั้งแต่วันแรกที่เจอ เธอผู้เดียว
บินลัดฟ้ามาแล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ Bonjour เห็นไหมครับ โอ้โห มีธงชาติฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับวันนี้กับโครงการของเราที่อยู่ในซอยวัดท่าไม้ วันนี้แอนดี้และ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการไอดีบวกโปรโมชั่นที่สุดฤทธิ์สุดเด็ดต้องดูคลิปนี้ให้จบครับอ่ะเผื่อไว้ด้วยสำหรับใครที่ไม่เคยดูหรือว่าดูไม่ครบทุกคลิป สามารถกลับไปดูได้ใน YouTube Channel ของเรา Home Buyers นั่นเองนะครับ และวันนี้เฮียผมพร้อมแล้ว คุณก็ต้องพร้อมแล้วนะครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า P Residence เพชรเกษมเศรษฐกิจครับ ไป ไปดูกัน
ไม่รู้จะพูดยังไง ให้รู้ว่ารักแค่ไหน Oh my love Only you, only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ ขโมยหัวใจฉันตั้งแต่วันแรกที่เจอ เธอผู้เดียว
Only you Only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ
แอนดี้น้องรัก
ฮะโอ้ยเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียจักรพันธ์ของผม
ไม่ใช่เรียกเพื่อนกันเรียกเฮียฮงดีกว่า
อ๋อผมก็ไม่กล้าไงเพื่อนๆคนอื่นเขาไม่รู้จัก
อ๋อไม่เป็นไร
นั้นเรียกเฮียฮงนะ
เฮียฮงครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮียฮงสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
แหมคุ้นเคยครับอยู่ด้วยกันเนี่ยชอบร้องเพลงด้วยกันนะแหม
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับครับ
วันนี้เฮียดูดีมากเลย บ้านหลังนี้เหรอที่บอกไม่ถึงสองล้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามจริงนี่คิดแล้วคิดอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่อยากได้เงินลูกค้าแล้วใช่ไหม
ไม่อยากได้ดูนะครับจะขายปิดโครงการเลยครับ
ปิดโครงการเลย
ใช่
อ้าววันนี้นะฮะเฮียฮงนะครับขออนุญาตให้คุณผู้ชมด้วยถ้ามุดเจอเฮียฮงเรียกเฮียฮงได้เลยนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเป็นใบเบิกทางให้คุณผู้ชมแล้วให้รู้ว่าเฮียฮงเนี่ยใจสปอร์ตมากเป็นคนดีน่ารักนะฮะรักพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับ โอเคครับ ครับ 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 ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยวันนี้เรามาอยู่กับที่โครงการ
พี เรสซิเด้นท์นะครับเพชรเกษมเศรษฐกิจครับ
นะอยู่ซอยวัดท่าไม้
ซอยวัฒไม้ใช่ครับ
อยู่ใกล้นิดเดียวเลย
ใช่ครับ
ทำไมวันนี้เฮียเลือกตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของโครงการบ้านของเฮียครับ
อ๋อโครงการนี้ที่เราซื้อตั้งแต่ที่ดินพัฒนานะฮะมันอยู่ติดกับถนนใหญ่นะฮะถนนเศรษฐกิจ
อ่า ใกล้ไหมใกล้แค่ไหน
ซึ่งมันใกล้ครับใกล้ออกอ้อมน้อยออกสมุทรสาครออกไหนมันมันสะดวกหมดฮะ
ได้หมดเลย
ได้หมดทุกที่ครับ
นะครับ
แล้วก็เป็นแหล่งชุมชน ห้างโรงพยาบาลทุกอย่างมีพร้อมสรรพหมดเลย
และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโครงการนี้นี่เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
ขายจะหมดเกลี้ยงแล้ว
ครับเหลือไม่กี่ห้องเองครับ
ตอนนี้เฮียก็บอกว่าอยากไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วเลยอยากจะให้จบๆไปเลยเฮียบอกคุณผู้ชมหน่อยสิว่าทำไมเฮียถึงชอบกลิ่นอายความเป็นฝรั่งเศสเข้ามาอยู่ในโครงการของเรา
ใช่ครับ เอ่อผมชอบสไตล์ของฝรั่งเศสที่มันมีกลิ่นอายของความอบอุ่นและความรักครับ
ก็เลยเอาความเป็นเขาเรียกว่ารสชาติของฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามา
ใช่ครับ
นี่ผมชอบนะนี่คือบ้านตัวอย่างของเรานะครับคุณผู้ชมครับมีความเป็นกลิ่นอายจริงๆนะได้ได้รู้สึกเลยและรวมไปถึงนี่เขาว่า
ครับ หน้ากากทุกอย่าง
หน้ากากบ้านของเรานี่ก็ใช้ได้
ใช่ครับ
ลวดลายเส้นอะไรต่าง
ก็ออกทางฝรั่งเศสหมดเลยครับ
ๆนี่เลยอ่ะคุณผู้ชมครับแน่นอนครับสิ่งวันนี้เนี่ยที่เราจะให้คุณเนี่ยคือเฮียเขาต้องการปิดโครงการอันนี้ชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
ราคาไม่ถึงสองล้านบาทแล้วตกลงบ้านของเรานี่มีกี่แบบให้เลือกเนี่ย
บ้านของเรามีสองแบบให้เลือกนะครับ
ครับ
เนื้อที่เอ่ออยู่ที่หนึ่งจอดกับสองจอด
โอเค
นะฮะเนื้อที่ดินอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ตารางวา
ครับ
นะฮะส่วนพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าตารางเมตรครับ
อ่าฮะดูจากหน้ากว้างแล้วนี่ห้าเมตรกว่าเลยนะเนี่ย
ห้าเมตรเจ็ดสิบครับ
ห้าเมตรเจ็ดสิบเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหอันนี้คือก็คือง่ายๆเลยเนื้อที่ในบ้านเนี่ยเท่ากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าจะเอาหนึ่งจอด
หรือสองจอด
หรือสองจอดแค่นี้เอง
ใช่ใช่ครับ
ง่ายๆแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรมีให้เราเลือกอยู่ใช่ไหม
มีให้เลือกทั้งสองแบบเลยครับ
อ่า
นะฮะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะคุณจะมาเป็นแบบครอบครัวใหญ่หรือว่าจะเป็นโสดโซโล่ไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เอาอย่างนี้วันนี้จะดูหนึ่งจอดหรือสองจอด
เอ่อดูหนึ่งจอดครับนะฮะใช่ครับ
หนึ่งจอดคือหลังนี้เลย อ้าวมาเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับมาตามเข้ามาเลย
ครับ
โอ้ยคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะวันนี้เรามากับเฮียเนี่ย เฮียบอกแล้วว่าวันนี้เฮียสั่งลุย
ครับ
สั่งลุยเพราะอะไรฮะ
ครับอยากให้ทุกคนมีบ้านในฝันนะฮะในราคาที่ไม่เกินสองล้านบาทครับ
อ้าว โอ้โหเป็นไงล่ะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับและคือเข้ามาแล้วเนี่ยบ้านไม่เล็กนะครับ
ใช่ครับห
เนื้อที่เท่าไหร่นะ
นึ่งร้อยสิบเก้าตารางเมตรนะครับมีสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะครับไว้รองรับครับ
นี่ไง โอ้โหสุดยอดเลยนี่
เชิญชมได้นะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่าสิ่งที่เฮียของผมเนี่ยให้เนี่ยให้จริงๆและ
ครับ ครับ
จังๆด้วย
ใช่ครับ
นี่คือเข้ามาในบ้านแล้วนะฮะเห็นนะฮะตัวหน้าต่าง บานกระจกเขียวตัดแสงเนาะ
ทุกอย่าง ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็มีลายเส้นลวดลายของความเป็นฝรั่งเศส
ถูกต้องครับ
นะครับผมแล้วตรงนี้ยังไงฮะโอ้โหพื้นที่
เป็นที่ห้องนั่งดูทีวีได้นะครับ
นะครับ
นะฮะ
ใหญ่
สวยใหญ่ครับนะฮะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยสำคัญที่สุดคือสบายไม่เชื่อเดี๋ยวเรานั่งให้ดูดีกว่า
ได้เลยครับนะฮะ
มาเฮีย มานั่งนั่งนั่ง
นั่งเลยครับ
ชิวๆเอ้ยอย่าให้เฮียเห็นแก้วนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพงบอกนะฮะนี่เห็นความบรรยากาศของบ้านแล้วนะฮะนี่คือโซน living room นะครับที่ให้ความ
ใช่ครับ
cozy
ถูกต้อง
นะครับอืม floor to ceiling เท่าไหร่เนี่ย
สองเมตรหกห้าครับ
สองเมตรหกห้าคุณผู้ชมครับนะฮะโอเคผ่านไปนะครับนี่คือส่วนของ
ครับ ครับ
living room
ใช่ครับ
ห้องรับแขกของเรานะครับถัดมาโอ้โหดูใส่ prop ทำให้แบบรู้สึกแบบบ้านดูดูมีสีสันมีชีวิตชีวา
ใช่ ดูมีเสน่ห์มีอ่ะใช่
นะฮะน่ารักมาก
มัน ครับ
ถัดมานี่ก็เป็นส่วนของ
เพราะเพราะ
โต๊ะทานอาหาร
ใช่ครับนี่เราจัดให้เพื่อความเหมาะสมนะสี่ที่นั่งสำหรับครอบครัวที่เหมาะสมนะครับ
นี่แต่ถ้าเป็นบ้านเฮียผมบอกเลย สิบถึงยี่สิบ ที่นั่ง
ใช่
เพราะคนมาหาเยอะ
ถูกต้องครับ
นะครับ
แล้วเรามีห้องอเนกประสงค์ด้วยฮะ
อ๋อนี่คือห้องอเนกประสงค์
ใช่ครับ
เอ๊ะเฮียครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมถามนิดนึงปกติแล้วเนี่ยที่ผมผ่านๆมานะตรงนี้เขาจะทำเป็นมี
ครับ ใช่ใช่ใช่
กำแพงมีอะไรให้เราให้แบบว่ารู้ว่านี่เป็นห้องนอนที่สี่หรือห้องอเนกประสงค์
ใช่ใช่ ถูกต้อง
แต่อันนี้เฮียเฮียปกติ
เราเอาออกเอาออกเพื่อเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นห้องนั่งเล่น
มีอยู่แล้วปะ อ๋อคือถ้าเป็นบ้านจริงๆเพราะเพราะอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเป็นบ้านจริงเนี่ยก็จะมีกำแพง
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องมีมีการให้ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ อ่าโอเคห้องนอน ห้องนอนที่สี่นี่ค่อนข้างใหญ่ดูดีนะ
ดูดีครับ
นะครับแต่นี่ดัดแปลงมาเป็น
ห้องดนตรี
ให้ดนตรีให้กับลูกๆนะครับและห้องน้ำก็ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อยู่ด้านด้านข้างนี้ครับ
อ่าโอเคเข้าใจได้นะครับ
ครับ
อ่ะไปสู่ส่วนของหลังบ้านบ้างดีกว่า
ได้
มา อันนี้มาสู่ของหลังบ้านลานซักล้างใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลานซักล้างทำไมกลายเป็นแบบนี้
อันนี้คือลูกค้าเขาต่อเติมหลังบ้านฮะ
ครับ
ทำเป็นห้องครัวก็ได้ครับ
อ่า
นะฮะ อยู่ที่สองเมตรนะฮะโครงการจะวางแผนคานอยู่บนเสาเข็มให้มันไม่ทรุดอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อก็คือหมายว่าลงเข็มด้วยแล้วก็วางคานให้ด้วย
ครับ ใช่
โอ้ double check เลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะก็คือสามารถทำตามความที่คุณอยากได้ถ้าอยากได้เป็นครัวนี่เลย
ทำใช่แบบนี้เลยครับ
ได้แบบนี้อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่ลูกบ้านแต่ละหลัง
อันนี้แล้วแต่ นะครับผมโอเคสวยงามมาก
นะฮะ นี่ครับมาดูห้องน้ำครับ
อ่าชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด
ครับ นี่ครับห้องน้ำเราอยู่ชั้นล่างนะครับ
ครับผมอ๋ออันนี้เป็น built-in ให้ดูเนาะ
อ่าพี่วินให้ดูครับ
นะครับโอ้ยดูดูดูคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นห้องน้ำใต้บันไดนะครับ
อ่าแบบนี้ครับ ใช่ครับ
มี shower ให้เรียบร้อย นี่เฮียครับบันไดเฮียแน่นนึบมากเลย
ครับบันไดของเราเป็นบันไดปูนนะฮะหล่อขึ้นมาทั้งชิ้นแล้วก็ยกมาประกอบครับ
ครับ โอ้
นะฮะ
โอเคแล้วอันนี้ก็จะมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ด้วย
ช่องแสงเพื่อให้เข้าเวลากลางคืนเนี่ยหรือกลางวันเนี่ยจะได้มีความสว่างสำหรับคนมีอายุ
โอเค ดีมากดีมากเลยนี่เฮียเดินไหวไหมเนี่ย
นะฮะ เดินไหวครับสบายครับ
เดินไหวนะโอเคคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือส่วนของบันไดที่เฮียบอกไปว่าเป็นแข็งแน่นหนึบเพราะอะไรฮะเพราะหล่อแบบโรงงานเลย
<laughs> ถูกต้องครับ
เอามาโป๊ะประกอบใส่เลย
มาประกอบใส่เลยครับแล้วก็
โอเค ได้ครับมา บนนี้อย่ามองข้ามนะครับมีสามห้องนอนก็จริงแต่มีถึงสอง
ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่
หนึ่งห้องน้ำในตัวนี้อยู่ใน master
ใช่ห้องน้ำใหญ่ครับ
นั้นไปดู master กันเลยดีกว่า
เชิญเลยครับ
มาเลยครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมเฮียครับอ่านี่เลยห้อง master ของเรานะครับ Queen Size
ใช่ใช่ครับ
จัดไป จะเป็น King ก็ไม่ว่า
ครับ
ถูกไหมฮะ
ได้ครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้สำหรับเจ้าของเงินนะฮะ
เจ้าของเจ้าของบ้านโดยตรงเลย
<laughs> เจ้าของบ้านนะฮะห้องนอน master ที่อยู่ด้านหน้าหน้าต่างก็ดูสิครับบานใหญ่ทั้งกำแพงนี้เลย
ครับ
นะครับทำให้ห้องดูปลอดโปร่งเนาะ
ครับครับห้องนอนนะฮะเป็นห้องนอนใหญ่แล้วมีความสูงอยู่แล้วต้องสุขสบายครับ
นี่เหมือนบ้านเฮียไง
ครับ
<laughs> ห้องนอนต้องใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าเฮียจะสอนตลอดนะครับบอกว่า
<laughs> ใช่
บ้านของเราอยู่แล้วต้องหลับสบายถูกไหม
ต้องเราสบายครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นี่ก็คือเป็นส่วนของ walk-in closet
ใช่
ทำได้อย่างน่ารักมากนะครับ
ครับ
หรูหราดูดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ เฮียเฮียสั่งลุยเลยใช่ไหมอันนี้
ที่เฮียสั่งดูครับเพื่อให้เป็นสัดส่วน ในในห้องแต่งตัวครับ
อ่าโอเคเข้าใจได้นะและทำสวยนะ
ครับ
เพราะทำเป็นกระจกแล้วมันทำให้ดูห้องเนี่ยไม่อึดอัด
โปร่งขึ้น
ดูโปร่งขึ้น อ่ะถัดเข้ามาครับห้องน้ำในห้อง
ห้องน้ำ
master ของเราเป็นไง นี่เลยครับก็มีส่วนของ shower อยู่ตรงนี้ มีที่ระบายอากาศนะครับ
ถูกต้อง
เดินไฟไว้ให้หมดแล้วสำหรับเครื่องน้ำทำน้ำอุ่นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ American Standard นะฮะสุพรรณเรากระจกให้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ให้แบบนี้เลยครับ
ให้อย่างนี้ทุกอย่าง
ทุกอย่างแบบแบบนี้เลยครับ
ที่เห็นเลยนะครับ โอ้โห หวานแหววมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนสำหรับเอ่อเด็กผู้หญิงนะฮะแต่งแต่งให้หวานหวานอย่างที่คุณว่าแหละครับถูกต้องครับ
ครับผม อ่า นะฮะก็คือแกเป็นคนชอบลูกสาว
ครับ ถูกต้องฮะ
นะฮะ แล้วก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยอยู่ที่สวยๆสบายเฮียเลยสั่งลุยให้เป็นสวยอย่างนี้เลยนะ
อยู่สบาย ครับ ใช่ครับ
สีหวานหวานนะครับ
<laughs>
โอเค นี่โอ้โห มีความ dark นิดนึงนะคุณผู้ชมครับ นี่คือห้องนอนที่สาม
ใช่ครับ
นะครับ ก็ไม่เล็กเลย
ครับเท่ากับเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยครับ
ไม่ ห้องที่สอง
ใช่ครับเท่ากันเลยฮะ
อันนี้ก็ห้องลูกชายนะครับเนี่ยมีวิดีโอเกมด้วยน่ารักมาก
ครับ ถูกต้อง
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง sizing ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะสำหรับเด็กผู้ชาย
ครับ ถูกต้อง
นะครับ โตมาไปอยู่ในนี้ก็ไม่อึดอัดด้วย
ไม่อึดอัดฮะ
เพราะตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆนานา มีแนวโค้งอะไรแบบนี้ก็ดูสวยดีนะฮะทำให้ห้องดูมีมิตินะครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่า เฮียอาจจะวันนี้พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเฮียสั่งลุยเนี่ยในราคาที่บอกไม่ถึงสองล้านเนี่ย มันจริงๆแล้วเท่าไหร่ ไปคุยกันดีกว่า
มาเชิญ
มา ไป ต้องบอกงี้นะคุณผู้ชมครับ ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างตกใจนิดนึง เพราะว่าโครงการของเฮียเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขายขายดีพอสมควรเลย
ครับ
และคนเข้ามาอยู่เยอะกันมากๆแล้ว
ครับ
นะฮะคุณจะได้เห็นความเป็นคือ real อะ real ของความเป็นโครงการ
ครับ
ทาวน์โฮมที่อยู่แล้ว ไม่แออัด
ใช่
คราวนี้ถามหน่อยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโครงการของเราเนี่ยอยู่บนพื้นที่เท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ประมาณเอ่อยี่สิบแปดไร่นะครับ
ยี่สิบแปด ไร่
ครับ
ทั้งหมดกี่ยูนิต
สองร้อยแปดสิบเจ็ดยูนิตสำหรับทาวน์โฮมนะครับ
อ๋อ
อาคารพาณิชย์อยู่ที่ยี่สิบหกยูนิตแต่เราขายหมดแล้วนะฮะ
อืม ขายหมดเกลี้ยงเลย
เออทาวอาคารพาณิชย์หมดแล้วใช่
ตัวอาคารพาณิชย์ ก็คือโซนด้านหน้า
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเฟสแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ยูนิต
มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ยูนิตนะฮะเหลืออยู่ประมาณสามสิบยูนิตเอง
สามสิบ ยูนิตเองแปลว่าเฮียเนี่ยปีหน้าจะเริ่มสร้างเฟสสองแล้ว
ครับ ใช่ถูกต้อง
อ๋อ ก็เลยอยากจะกวาดไปไปเลย
ครับ
เอาไปเลย ไม่อยากเก็บเอาไว้แล้ว
อ่ะมาเริ่มขายของใหม่ดีกว่า
อ่า โอเคฟังแบบนี้ใจใหญ่ดีเฮียสั่งลุย
<laughs> ครับ ครับรีบเลยครับ
<laughs> รีบหน่อยนะครับ
ครับ
อ่ะ ที่ถามไปเมื่อกี้นี้ เท่าไหร่ไม่ถึงสองล้านแล้วจริงๆแล้วมันราคาเอาแบบเป๊ะๆเนี่ยเท่าไหร่
หนึ่งเก้าเก้าครับ
หนึ่งล้าน
เก้าแสน
เก้าแสนเก้าหมื่นบาท
ครับ
ถ้วนๆเอาไปเลย
ถูกต้อง
กลับบ้านอย่างที่เห็นไปครับสวยงามมากเลยทีเดียวไม่อยากจะถามอะไรมากไปกว่านี้แต่ต้องถามเพื่อคนดูมีโปรโมชั่นไหม
ครับ โปรโมชั่นเฮียสั่งลุยครั้งนี้นะครับจะขายในราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านนะครับกู้แล้วมาอยู่อาศัยยังมีเงินเหลือให้ใช้ด้วยครับ
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
นั่นแปลว่า statement คุณต้องครบนะ
อ่าครับต้องกู้แบงค์
นะและต้องไม่มีเครดิตบูโรติดค้างอะไรไว้นะ
ถูก ถูกครับ
อ๋อถ้ากู้เต็มยังมีเหลืออีกด้วย
ถูกต้อง
ก็พอลดลดมาอย่างเท่าไหร่เนี่ย
ลดมาเออประมาณสี่ห้าแสนครับ
โอ้ยก็ไม่รู้จะขออะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคุณผู้ชมครับยังไงก็รีบมาดูกัน Home Buyers Guide ครับสัญญาแล้วนะอย่าทำให้เฮียผิดหวังเพราะเฮียสั่ง
ครับ ลุย
<laughs> น่ารักมากวันนี้ขอบคุณเฮียมากแล้วนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ
Only you, only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ